รหลวงของเขมร อ่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่เชื่อกันได้ว่ามันเป็นเครื่องยืนยันว่าในราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดอะค่ะท่านมาเกี่ยวข้องกับที่นี่ มาร่วมสร้างร่วม
อ๋อยังมีความเกี่ยวข้องกันอยู่อ๋อ
มาร่วมสร้างร่วมปฏิสังขรณ์แล้วก็มีการ
ร่วมสร้างหรือร่วมร่วมบูรณะ
ร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์
แสดงว่ามีคนสร้างก่อนนั้นหน้านั้นแล้วเด็ก
ก่อนหน้านั้นก็คือพุทธศพุทธศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด ก็มีการสร้างอะไร
เขาก็สร้างกันอยู่แล้ว
เจ้าค่ะแล้วพอรัฐรัฐเจ้าค่ะรัชสมัยของท่านเอ่อพุทธศตวรรษที่
อ๋อแล้วก็มาบูรณะอีกทีหนึ่ง
สิบแปด ก็มีการปฏิสังขรณ์เมื่อก่อนมีวัดหลายวัดที่เมื่อก่อนเป็นเอ่อเทวาลัย ท่านก็เอาพระพุทธรูปเข้ามาใส่แทนเทวาลัยเจ้าค่ะ
อันนี้ไม่น่าจะเป็นวัดใช่ไหมน่าจะเป็นพระราชวังใช่ไหม
เทวสถาน เอ่อในนี้บอกว่าเป็นวัดเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เป็นวัด อ๋อเหรอมันเหมือนกับที่ที่อยุธยาที่เราไปแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ เนี่ยค่ะแท่นพระ
แล้วพระไปไหนอยู่แค่ไปกินแล้ว
เหมือนด้านหลังจะเป็นเหมือนอโรคยาเจ้าค่ะ เหมือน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 มีแบบเป็นวัดและรักษารูป
รูปแบบ
เป็นที่รักษาคนเหรอ
แบบ
ไม่
เหมือนเหมือนวัดก็เหมือนที่รักษาเขาจะใช้พลังจิตในการสวดมนต์หรือการทำสมาธิในการรักษาคนแต่ก่อนเพราะว่าไม่มีโรงพยาบาลไม่มีคุณหมอที่ที่แน่ชัดอย่างสมัยนี้
ตรงนั้นเป็นแท่น
ก็สรุปคร่าวๆว่าณสถานที่แห่งนี้ไม่ ได้เกี่ยวข้องกับบรรดาพระราชวงศ์มากมายและก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทหารที่กอบกู้ประเทศชาติอาจจะเป็นเรื่องของที่พึ่งพาของบรรดาประชาชนที่มีความทุกข์ร่างกายจิตใจโรคภัยไข้เจ็บและก็เรื่องธรรมะ
ค่ะ
ใช่ไหม
และในประวัติก็คืออ่าบอกว่าวัดพระพายหลวงนี่สร้างขึ้นก่อนที่จะก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยเจ้าค่ะ
อ๋อเป็น
เดิมทีเนี่ยเป็นวัดพุทธในนิกายมหายานของเขมร เจ้าค่ะ แล้วก็เอ่อซึ่งสังเกตได้จากมีพระปรางสามองค์ที่มีศิลปะแบบเขมรเจ้าค่ะ แล้วก็ต่อกันมาก็คือปฏิสังขรณ์เปลี่ยน รูปแบบบ้างอะไรตามรัชสมัยของเอ่อผู้ปกครองเจ้าค่ะ เหมือนพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
คืองี้นะ สมัยต้นเลยต้นต้นเลยเนี่ยขอมเนี่ยนะยุคแรกเนี่ยก็เป็นพุทธและหลังจากนั้นมาก็จะเปลี่ยนเป็นพราหมณ์เป็นพวกนับถือพวกเอ่อพวกเทพพวกพราหมณ์ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เรื่อยมาจนถึง เอ่อพระเจ้าชัยวรมันที่หก ก็ยังเป็นพวกพราหมณ์อยู่ ยังเป็นพวกที่นับถือเทพอยู่ และพอมาพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยก็จึงเปลี่ยนมาเป็นพุทธ เพราะฉะนั้นนะถ้าเถือที่นี่เป็นวัดพุทธ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หรือจะเป็นวัดพราหมณ์มาก่อน
เจ้าค่ะ
ก็ยังไม่มีความไม่มีการยืนยันใช่ไหม
อ๋อมีการยืนยันในประวัติเจ้าค่ะ ว่าเป็นวัดพุทธ
ตอน เป็นวัดพุทธเหรอ
สมัยของเขมรของขอมนู่นเลยเจ้าค่ะแล้วก็
ก็สม สมเห็นขอมกลับก็คือเรื่องของพระเจ้าชัยวรมันก็เป็นขอมเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าสร้างในยุคนั้นหรือว่าก่อนหน้านั้นเลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อ๋ออันนี้ไม่ได้ระบุชัดเจนขนาดนั้นเจ้าค่ะหลวงพ่อไม่ได้ระบุสมัยแต่ว่ามีศิลปะแบบบายนถ้าเป็นศิลปะแบบบายนนี่คือเป็นสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเจ้าค่ะ
โอเคโอเคโอเค พุทธศตวรรษที่เจ็ดอ่างั้นก็จะได้ยุติว่าโอเคถือว่าเป็นผลงานของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
เจ้าค่ะ
ตามนี้นะ
มันเกี่ยวข้องเป็นจิ๊กซอว์ต่อต่อกันไปเจ้าค่ะหลวงพ่อสำหรับทริปนี้
และ อ่าก็แสดงว่า ท่านก็คงทำไอ้รูปแบบที่จะเป็นเหมือนอโรคยา กับธรรมศาลาใช่ไหมแล้วก็วัตถุดิบอะไรพวกเนี้ย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ก็คล้ายคลึงใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ่าอ่าอ่า
รูปแบบอะค่ะคล้ายคลึงเจ้าค่ะ
อ่าอ่าอ่า ก็แสดงว่าเขาก็แผ่อิทธิพลมาตั้งแต่ก่อนที่จะมี
ใช่เจ้าค่ะ
บูรพกษัตริย์ไทยอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเขาก็มากลับมาบูรณะใหม่ครั้งหนึ่ง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะแบบนั้น คือเจริญมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบหก สิบเจ็ดก่อนพระเจ้าชัยวรมันเจ้าค่ะ
อ่างั้นก็เป็นสถานที่ที่เรา ก็ขอให้ดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ที่เกี่ยวข้องกันในยุค สมัยยุคแรกที่ได้สร้างสถานที่แห่งนี้ในนามของ ผู้ได้ มี จิตอันเป็นกุศลสร้างเป็นศาลาอโรคยาธรรมศาลา และเป็นศาสนสถาน วิญญาณใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นอ่ะก็จะได้มาร่วมรับรู้รับทราบกันไอ้ อืม ได้ละ อ่าพวกเราทั้งหลายตั้งใจกล่าวคำ อัญเชิญดวงวิญญาณทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ขออัญเชิญ
ได้ขออัญเชิญ
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ที่เกี่ยวข้อง
ที่เกี่ยวข้อง
กับสถานที่แห่งนี้
กับสถานที่แห่งนี้
ตั้งแต่
ตั้งแต่
ยุ่นรุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิก
เริ่มก่อสร้าง
เริ่มก่อสร้าง
เพื่อเป็นไปตาม
เพื่อเป็นไปตาม
วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์
ของบูรพกษัตริย์
ของบูรพกษัตริย์
ผู้มีความปรารถนา
ผู้มีความปรารถนา
จะช่วยเหลือ
จะช่วยเหลือ
ประชาชน
ประชาชน
พระสงฆ์นิกร
พระสงฆ์นิกร
ให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ
ให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ
ให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน
ให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน
ได้มีธรรมศาลา
ได้มีธรรมศาลา
สถานที่แห่งการ
สถานที่แห่งการ
ประกาศราชการ
ประกาศราชการ
ขอดวงวิญญาณทั้งหลาย
ขอดวงวิญญาณทั้งหลาย
ที่ต้องล้มตาย
ที่ต้องล้มตาย
จากการปฏิบัติหน้าที
จากการปฏิบัติหน้าที่
่ จากการช่วยเหลือ
จากการช่วยเหลือ
หรือบรรดา
หรือบรรดา
ประชาชนประสงค์นิกรทั้งหลาย
ประชาชนประสบนิกรทั้งหลาย
ที่ได้มา
ที่ได้มา
เสียชีวิตในณสถานที่แห่งนี้
เสียชีวิตณสถานที่แห่งนี้
ก็ขอ
ก็ขอ
ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญเพียรมา
ได้บำเพ็ญเพียรมา
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงพ้นจาก ความทุกข์
จงพ้นจากความทุกข์
ความทรมาน
ความทรมาน
ความเจ็บปวด
ความเจ็บปวด
พิกลพิการ
พิกลพิการ
หิวกระหาย
หิวกระหาย
มืดบอด
มืดบอด
รวมกระทั่งถึง
รวมกระทั่งถึง
บรรดา
บรรดา
เวทมนต์คาถา
เวทมนต์คาถา
ที่ถูกผูกมัดไว้
ที่ถูกผูกมัดไว้
ถูกสะกดไว้
ถูกสะกดไว้
รวมถึง
รวมถึง
ที่ถูกลงโทษลงทัณฑ์
ที่ถูกลงโทษลงทัณฑ์
ด้วยอาญา
ด้วยอาญา
แห่งแผ่นดิน
แห่งแผ่นดิน
และผู้ยึดติดทั้งหลาย
และผู้ยึดติดทั้งหลาย
บัดนี้
บัดนี้
ถึงกาลเวลา
ถึงกาลเวลา
แห่งการปลดปล่อยแล้ว
แห่งการปลดปล่อยแล้ว
ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย
ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย
เปิดจิตเปิดใจ
เปิดจิตเปิดใจ
รับบุญรับกุศล
รับบุญรับกุศล
เปลี่ยนแปลงสถานะ
เปลี่ยนแปลงสถานะ
และไปร่วมกัน
และไปร่วมกัน
ประกอบพิธี
ประกอบพิธี
ถวายของ
ถวายของ
อันเป็นสิริมงคล
อันเป็นสิริมงคล
เพื่อเป็นบุญกุศล
เพื่อเป็นบุญกุศล
ติดตามตัวต่อไป
ติดตามตัวต่อไป
ให้ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ให้ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ที่เจ็บปวด
ที่เจ็บปวด
ทุกข์ทรมาน
ทุกข์ทรมาน
หมดเรี่ยวหมดแรง
หมดเรี่ยวหมดแรง
ให้ฟื้นตื่นขึ้นมา
ให้ฟื้นตื่นขึ้นมา
เป็นปกติ
เป็นปกติ
ให้ได้มีจิตใจเบิกบาน
ให้ได้มีจิตใจเบิกบาน
ไปร่วมประกอบพิธี
ไปร่วมประกอบพิธี
โดยพร้อมเพรียงกัน
โดยพร้อมเพรียงกัน
ตั้งแต่
ตั้งแต่
ผู้มีบุญญาธิการทั้งหลาย
ผู้มีบุญญาธิการทั้งหลาย
และผู้มี
และผู้มี
ความทุกข์ทรมาน
ความทุกข์ทรมาน
วิญญาณชั้นต่ำ
วิญญาณชั้นต่ำ
ให้มาร่วมกัน
ให้มาร่วมกัน
ด้วยเท
ด้วยเถิด
ิ น ไปได้อ่า
สา ธ
เรามาเรียกเขาละ
ุ
ไปได้จะได้ไปอีกกี่ที่นะ
ค่ะ อีกสองที่เจ้าค่ะ
สองที่ การมาเอาบุญเอากุศลแล้วไปร่วมพิธีด้วย จะได้พัฒนาไปเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนบารมีอาไปรวมตัวกันได้เลยทุกดวงวิญญาณนะ ไปได้